สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันเพ็ญศรีวังเสรีพิพัฒน์มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้มีความรู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากค่ะ ที่ได้มาร่วมงาน เวลเนสแคร์ ของคุณหมอบุญชัยในวันนี้นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ดิฉันจะได้ความรู้หลายๆอย่างที่จะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และก็แบ่งปันให้กับผู้อื่น วันนี้ตะกี้ได้เข้าไปในห้องประชุมแล้วนะคะ เห็นคนมากมาย รู้สึกดีใจและรู้สึกมีกำลังใจมากๆเลย ได้ฟังวิทยากรพูดหลายเรื่องแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นประโยชน์ที่เราจะต้องรับฟังอีกมาก คิดว่าวันนี้ไหนๆก็มาจากเชียงใหม่แล้วนะคะ ก็จะอยู่ฟังจนจบด้วยนะคะ คิดว่าวันนี้เราคงจะได้รับประโยชน์ตรงนี้มากมาย แล้วก็นำประโยชน์ตรงนี้ไปแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วย เสียดายนะคะที่บางท่านไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ติดตามทางช่องที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆ ถ้าได้สิ่งที่ดีๆ ดิฉันจะมาพูดและมาแนะนำในช่องนี้ในครั้งต่อไปด้วยค่ะ ก็